สวัสดีครับ ดี ไอ วาย อะไหล่นักสร้างนะครับ วันนี้เราจะพามาดูเจ้ามินิบักกี้กันนะครับ คันนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดสงขลานะครับ ก็สั่งประกอบติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้จะเป็นล้อขอบเจ็ดนะครับ สูง สิบหก นิ้ว หน้ากว้าง แปด นิ้ว ขอบเจ็ดนะครับ เป็นลายดอกบั้งนะครับ ก็จะช่วยในการขับขี่ในพื้นที่ทางขรุขระได้ดีนะครับ ตะกุยได้ดี ด้านหน้าเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้ก็จะประกอบเป็นปีกนกนะครับ แล้วก็ลูกหมากแกนคันชักนะครับ ก็ทรงสวยนะครับ ทีนี้เราจะมาดูบริเวณทรงด้านหน้านะครับ ก็จะมีเป็นแหลกพวงมาลัยนะครับ ลูกหมากคันชัก แล้วก็ปีกนกนะครับ ติดตั้งไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวแกนคันชักนะครับ แกนคันชักกับปีกนกเนี่ยมันจะต้องเสมอแล้วก็ขนานกันนะครับ เพื่อที่เวลาที่เราไปใช้งานเนี่ยหรือว่าตกหลุมมันจะล้อจะไม่แบะนะครับ ถ้าเราไม่ขนานกันเวลาตกหลุมล้อมันจะแบะนะครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่จะเอาไปปรับใช้นะครับ ต่อมาด้านด้านข้างนะครับ ก็จะมีแป้นคันเร่งนะครับ แล้วก็แป้นเบรกเนี่ยติดตั้งไปให้เรียบร้อยนะครับ ไล่น้ำมันเบรกไปให้พร้อมนะครับ ตัวนี้จะวางแผ่นพื้นนะครับ ไปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีขาเบาะขายึดเบาะให้นะครับ แต่ว่าลูกค้าไม่ได้สั่งเบาะนะครับ บริเวณด้านหลังเราก็มีปั๊มเบรกนะครับทำขายึดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนด้านหลังตัวนี้นะครับ ลูกค้าก็จะไปวางเป็นติดตั้งเครื่องนะครับ แต่ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นเครื่องตัวไหน เนื่องจากคันนี้นะครับ ลูกค้าจะเอาไปทำเป็นรถตัดหญ้านั่งขับนะครับ ซึ่งรถตัดหญ้านั่งขับเนี่ยก็จะมีวิธีการทำนะครับค่อนข้างหลากหลายนะครับ อาจจะมีเครื่องหนึ่งตัวสองตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ แล้วก็คนที่จะทำนะครับ เรามาดูบริเวณด้านข้างนะครับของด้านซ้ายมือนะครับ ตัวที่เห็นเป็นกระปุกสีขาวนั้นนะครับ ฝาดำก็คือเป็นน้ำมันเบรกนะครับ ตัวนี้ด้านล่างกับด้านบนเนี่ยจะมีพื้นที่หรือช่องระยะห่างเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณราวๆแปดนิ้วนะครับ ก็อาจจะพื้นที่อาจจะดูเหมือนเหมือนน้อยนะครับ แต่ว่าเราต้องดีไซน์ในส่วนของสกีเนี่ยเพิ่มเติมนะครับ ว่าเราจะทำยังไงให้สกีที่ตัดหญ้าด้านล่างเนี่ยมันสามารถใช้งานได้นะครับ ยกขึ้นยกลงได้นะครับ ก็จะทำให้การตัดหญ้าเนี่ยเป็นไปด้วยง่ายนะครับ เราก็จะอยู่ประมาณราวๆแปดนิ้วนะครับ คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการแยกอะไหล่ชิ้นส่วนนะครับ ส่งให้กับลูกค้านะครับ ถ้าเราไม่แยกนะครับ ส่งเป็นคันเนี่ยค่าส่งแพงมากเลยนะครับ ก็อยู่คันละ สองพัน กว่าบาทเลยนะครับ เราก็เลยต้องแยกชิ้นส่วนนะครับ ส่วนท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่ Facebook นะครับ ดี ไอ วาย อะไหล่นักสร้างนะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สอง หก สี่ สี่ แปด นะครับ หรือจะเป็นช่องทาง ไลน์ แอดนะครับ ก็มีแอดนำหน้านะครับ แล้วก็ ดี ไอ วาย พี อาร์ โอ ที่อ่านว่า ดี ไอ วาย Pro นะครับ คันนี้ก็เตรียมส่งนะครับ จังหวัดสงขลานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับผม
Stop.